สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเต็นท์สมบัติคาร์เซ็นเตอร์รถสวยคุณภาพดีต้องที่เต็นท์สมบัติคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้เช่นเคยค่ะ อยู่กันที่สาขาท่าเรือกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะมาแนะนำกับนี่เลยค่ะสาวก Mazda นะคะ นั่นก็คือนี่ค่ะ เป็นตัว Mazda สอง คันนี้สีขาวสำหรับใครที่กำลังมองหาสีขาวคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ คันนี้ค่ะเป็นตัว Mazda สอง ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสาม นะคะ ตัวนี้เป็น Skyactiv เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า ได้น้อง Mazda สอง คันนี้ไปนะคะ ลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างค่ะสำหรับตัวรถนะคะ คันนี้เป็นตัวสีขาวนะคะ จะเรียกว่าน้องขาวมุกก็ได้นะคะคันนี้สีเดิมจากโรงงานนะคะ ตัว ด้านหน้านะคะ ตัวโลโก้นะคะก็เป็นโลโก้ Mazda นั่นเองนะคะ เป็นตัวโครเมียม ตรงนี้นะคะ ตัวนี้เป็นไฟ Daylight นั่นเองนะคะ ตัวไฟหน้าสวยมากนะคะ มีความคริสตัลนะคะ ตัวไฟ นะคะ และตัวนี้มีไฟตัดหมอกให้นะคะ เล็กๆตรงนี้เลยค่ะ และเรามาดูด้านข้างตัวรถกันดีกว่านะคะ ตัวฝาครอบกระจกก็เป็นสีเดียวนะคะ กับตัวสีรถเลยนะคะคันนี้เป็นสีขาวนะคะ และพิเศษค่ะ ได้แม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ จะมีที่ไหนอีกคะไม่ใช่ที่เต็นท์สมบัติคาร์เซ็นเตอร์นะคะ นี่เลยค่ะกับแม็กใหม่ยางใหม่ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรานะคะมาดูห้องโดยสารกันดีกว่าค่ะ หรูมากนะคะ อยากจะนำเสนอสำหรับลูกค้าสาวๆนะคะ ที่ชอบความเรียบหรูนะคะ อันนี้มีจอนะคะ เป็นจอเอ่อตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะคะสำหรับใครที่แบบชอบภายในสุดหรูนะคะ อันนี้ตัวคอนโซลก็เป็นสีดำนะคะ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ มีตัวฟังก์ชัน multifunction นะคะ ตรงนี้ปรับนะคะลดเสียงเพลง เพิ่มเสียงเพลงนะคะ แล้วก็มีตัวปรับ ตัวพวกแอร์นะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นโหมดนะคะ multifunction ตัวพวงมาลัยนะคะ ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นั่นเองนะคะ อันนี้สวยๆ เป็นเบาะเบาะเดิมๆจากโรงงานนั่นเองนะคะ และส่วนทางด้านข้างประตูนะคะ ก็เป็นตัว ปรับนะคะ กระจกไฟฟ้าตัวล็อกนะคะ แล้วก็ตัวปรับกระจกด้านข้างซ้ายขวานั่นเองนะคะ และเดี๋ยวเรานะคะไปดูทางด้านหลังของห้องผู้โดยสารกันดีกว่าค่ะ ด้านหลังห้องผู้โดยสารก็เช่นเดียวกันนะคะ ภายในกว้างขวางค่ะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ ก็เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้กว้างขวางสามารถนั่งได้สามคนสี่คนนั่งได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ภายในกว้างขวางอย่างแน่นอนนั่งแล้วไม่อึดอัดเดินทางเหมาะสำหรับเดินทางไกลได้นะคะ และตัวด้านหลังรถค่ะนี่เลยคุณลูกค้า สวยๆเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะมีโลโก้ Skyactiv นะคะ ตัวนี้บอกกับคุณลูกค้าด้วยและก็เป็นเช่นเดียวกันค่ะ มีโลโก้ของตัว Mazda นะคะ ตัวไฟก็เป็นไฟข้างหลังเป็นไฟ Daylight เช่นเดียวกันนะคะ นี่แล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถค่ะด้านกระโปรงรถอ่าและที่สำคัญมีคันนี้มีกล้องกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบชอบกล้องถอยหลัง อันนี้อย่างที่บอกค่ะภายในกว้างมากนะคะสามารถขนของได้เยอะมากนะคะและที่สำคัญค่ะที่เรานะคะมีให้นะคะเป็นตัวยางอะไหล่ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะแล้วก็พวกแม่แรงนั่นเองนะคะ นี่ให้ไปสำหรับลูกค้าที่มองหาคันสีขาวๆแบบนี้ ก็คือห้ามพลาดกับตัวน้องมาสด้าคันนี้ใหม่เอี่ยมทั้งคันนะคะร่องรอยแบบน้อยมากสภาพก็คือเกือบเทียบเท่าป้ายแดงเลยนะคะ สำหรับน้องตัว Mazda สองนั่นเองนะคะ และเดี๋ยวเรานะคะไปดูนะคะภายในห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวเรานะคะมาดูตัว ฝากระโปรงนะคะด้านหน้ารถกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะโอ้โหใหม่มากนะคะเปิดมาก็คือเอี่ยมนะคะสำหรับตัวเครื่องยนต์ของตัวน้องมาด้าอันนี้เป็นเครื่องเดิมจากโรงงานนะคะไม่มีแบบแกะถอดหรือแบบหลอกคุณลูกค้านะคะก็คือรับประกันได้เพราะว่ามีตัวแต้มสีดูง่ายๆจากตรงนี้เลยนะคะสำหรับใครที่แบบอยากรู้ว่าเป็นเครื่องแท้เครื่องแท้เครื่องเดิมไหมนะคะก็สังเกตตรงนี้นะคะเป็นทริคเล็กๆค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะฝากระโปรงท้ายนะคะก็ยังไม่เคยมีรอย เอ่อไขนะคะก็คือรับประกันได้ว่าเป็นฝากระโปรงแท้ตัวเม็ดอาร์คนะคะก็ยังอยู่นะคะตรงนี้ ยังอยู่เลี่ยมๆเลยนะคะสำหรับใครที่แบบ อยากหารถนะคะสวยๆหรูๆสักคันแนะนำน้องตัวน้อง Mazda สองนะคะคันนี้นั่นเองนะคะ ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจกับน้อง Mazda สองนะคะเครื่อง หนึ่งจุดสาม เป็นตัว Skyactiv เกียร์ออโต้คันนี้นะคะคันนี้อยู่ที่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ผ่อนอยู่นะคะเบาๆสบายๆอย่างแน่นอนนะคะคันนี้นะคะไม่แพงอย่างที่คิดนะคะใครสนใจนะคะก็เข้ามาติดต่อได้เลยนะคะหรือจะมาชมรถจริงๆนะคะตอนนี้รถคันนี้นะคะน้อง Mazda สองอยู่ที่สมบัติคาร์เซ็นเตอร์สาขาท่าเรือนะคะหรือใครใกล้สาขาไหนนะคะแจ้งได้เลยเดี๋ยวพี่เซลล์นะคะก็จะนำรถมาให้ท่านดูนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นั่นเองนะคะหรือสามารถโทรได้นะคะที่เบอร์ตามด้านล่างนี้นะคะหรืออยากจะดูนะคะรถนะคะทางแฟนเพจ Facebook นะคะทางเราก็มีทั้งภายนอกภายในรอบคันให้ลูกค้าดูนะคะใครที่สนใจนะคะก็ติดต่อทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะลูกค้าที่ ทำอาชีพนะคะออกได้ทุกอาชีพนะคะทำไร่ทำนาทำสวนเกษตรกรหรือชาวต่างชาติก็ออกรถได้นะคะอย่าลืมนะคะทักมาได้เลยนะคะที่เต็นท์สมบัติคาร์เซ็นเตอร์ของเราค่ะขอบคุณมากค่ะ